นี่ก็เป็นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของ <coughs> ชาวจังหวัดเลยนะครับ หลวงปู่ชอบรุ่นแรก ปีสองห้าหนึ่งสี่สร้างโดย นาวาเกษมงามเอกแล้วก็ปิยะงามเอกนะครับ ท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก ได้รับความนิยม ที่สุดของชาวจังหวัดเลยนะครับ นะครับ อันนี้สภาพพอสวยนะครับบล็อกแรก จะมีคำว่างามเอกอยู่ตรงนี้นะครับ ตระกูลงามเอกเป็นผู้สร้างนะครับ ครับ สวยมาก แล้วก็ เหรียญที่สอง จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะครับ ที่ได้รับความนิยมรองจากรุ่นแรกอันนี้สร้างปีสองห้าหนึ่งสี่เหมือนกัน สร้างแจกทหารนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่ อันนี้ก็สร้างเยอะพอสมควร แต่ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ นี่สองเหรียญยอดนิยมของชาวจังหวัดเลย ครับ เหรียญรุ่นแรกสวยๆสวยๆนี่ก็มีแบบอัปปาก้านี่ก็เป็นแสนแล้วนะครับ อันนี้สภาพนี้ก็ประมาณสามหมื่น สี่หมื่น นะครับ ใครมีเอามาตลาดพระเครื่อง ได้เลยนะครับผม ครับไปชม
นี่เหรอต้าเอาผ้าออกมาขายล่ะ
อะไรพี่ ก็เอามา พอเล็กๆน้อยๆครับ
ได้เล็กน้อยเลย
โอ้ยอยู่ร้านเยอะกว่านี้พี่
รู้เก็บไว้นั่นแหละไม่ต้องเอาขาย
<laughs> เดี๋ยวก็
รัดที่นี่
ผมจะไปดูเหรียญ รุ่นไหนของหลวงปู่จังหวัดเลยองค์ไหนก็ไปติดตามกันด้วยนะครับ นี่ผมก็จะพา มาดูเหรียญยอดนิยม อีกรุ่น ของหลวงพ่อขันตีนะครับของจังหวัดเลย อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับมีกระไหลทอง ออกพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ วัดป่าม่วงไข่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนครับ สองหมื่นนะครับสภาพเนี้ย พระน่าเก็บนะครับสวยๆ สร้างพิธีดีด้วยนะครับอันนี้เป็นกระไหลทองนะครับจะเป็นมีเหรียญทองแดงด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นเหรียญรุ่นสองครับ หลังพญานาคออกปีห้าหนึ่ง สร้างเป็นรุ่นสองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญมีประสบการณ์ครับ เป็นเหรียญสวยอีกรุ่นหนึ่ง <coughs> ของหลวงพ่อขันตี พระใหม่น่าเก็บนะครับ ในสนามราคาแต่ก่อนก็ สองสามพันนะครับ ถ้าใครมีก็มาเสนอราคาที่ตลาดนัดพระเครื่องได้นะครับ ความสวย ของแต่ละรุ่น อันนี้ก็เป็นเหรียญ ยอดนิยมอันดับต้นๆของจังหวัดเลย ก็ว่าได้นะครับรองจากหลวงปู่ชอบอันนี้ท่านเป็นพระอาจารย์ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชอบฐานสมุวัดป่าสมานุสรณ์นะครับ เคยใกล้ชิดอยู่กับหลวงปู่ชอบมาก่อน เป็นศิษย์ต้นๆของหลวงปู่เลยนะครับ สวยๆ ต่อไปก็ ผมจะนำ หลวงพ่ออะไรออกมารีวิว ก็ติดตามผมด้วยนะครับ เทปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์นะครับผมมีการขโมยพระ มีการขโมยพระกันเกิดขึ้นนะครับผม มีการขโมยพระกันเกิดขึ้นนะครับผม
ไม่นี่ถ้าพี่ไปทำผมไม่ได้นะ ไม่ยอมมันนะ คนละประเด็นพี่ ใช่ของน้องมันเลิกเลยหาย
ครับ อันนี้ก็เป็นตำรวจของเรานะครับผมก็มีตำรวจด้วยนะครับ
ใช่ ให้รู้กันนะ
อันนี้
ถ้าผมไม่พูดเมื่อกี้แกจะออกมาไหม
เหตุการณ์ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดนะครับ มีการขโมยพระกันเกิดขึ้น ไปแล้วครับ คนเยอะก็อย่างนี้นะครับผมคนเริ่มเยอะ ฮะ ชอบเหรอ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่รุ่นแรก
นี่อะไร
หลวงพ่อสำลี
โอ้แบบนี้ก็มี
และนี่เป็น พระที่ผม เช่ามานะครับวันนี้ที่เช่ามา เป็นพระพิฆเนศหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวา นะครับ ปีสองสี่แปดศูนย์นะครับ พิธีปลุกเสกวัดสุทัศน์ กุดกิ่งนะครับ เพิ่งได้มาครับพี่เขาเมื่อกี้ อายุก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีประมาณเจ็ดสิบปีนะครับ เป็นภาคเก่าปีสองสี่แปดศูนย์ หลวงพ่อกึ่นวัดวัดดอนยานาวา ปลุกเสกพิธีวัดสุทัศน์นะครับ เพิ่งได้มาหมาดๆเป็นพระยุคเก่านะครับ ของแท้ต้องมีรอยตะไบนะครับ บางองค์ก็จะมีรูเจาะตรงข้างบนครับเพื่อห้อย เป็นองค์เดียวที่ได้วันนี้ครับ ครับ ครับให้ดูไปก่อน ข้างหลังจะมีรอยจาน รอยจานรอยยันจะมาในรูปหล่อเลยนะครับ เราก็ สิ้นสุดกันแค่นี้ก่อนนะครับได้องค์ไหนต่อไปมีองค์ไหนให้ไม่ดู ก็ รอติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ